อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนวูฟแฮมตันเก็บ สาม แต้มขึ้นที่ สอง ได้สำเร็จ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ปีศาจแดงเปิดรังเฉือนวูฟแฮมตันขึ้นรองจ่าฝูง เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบห้า ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันโดยหากเกมนี้ปีศาจแดงสามารถคว้า สาม แต้มได้ก็จะขึ้นมารั้งที่ สอง ของตารางคะแนน และก็จี้ลิเวอร์พูลเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้น นัดนี้โอเลกุน่าโซชายังจัดทัพมาในระบบเก่งก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นดาบิดเดเคอาร์ สี่กองหลังมีอารอนวันบิซากา เอริกบายี่ แฮร์รี่แม็กไกวร์ และก็อเล็กซ์เตลเลส สองมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นพอลป็อกบากับเนมันยามาติช สามตัวรุกมีเมสันกรีนวูด บรูโน่ fernandes และก็มาคัสแรดฟอร์ด ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเอดิสันคาวานี ในช่วงต้นเกมเป็นทางฝั่งทีมเยือนวูฟแฮมตันมีโอกาสได้ทักทายเจ้าบ้านปีศาจแดงก่อน ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงของเปโดรเนโตที่ติดเซฟ เด เค อาร์ และก็อีกครั้งจากจังหวะของวิตินยาแต่ก็ติดเซฟ เด เค อาร์ เช่นกัน จากนั้นนาที สามสิบสี่ เจ้าบ้านปีศาจแดงน่าจะได้ประตูขึ้นนำสุดๆ จากจังหวะเปิดทางฝั่งขวาของเมสันกรีนวูดและบอลลึกมาที่เสาสองโดยเป็นบรูโน่ fernandes โฉบเข้ามาแปจ่อๆแต่ทว่าดันติดเซฟรุยปาติซิโอแบบไม่น่าเชื่อ ทำให้จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมมาในครึ่งหลังรูปเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านดูดีกว่าทีมเยือนวูฟแฮมตันอย่างชัดเจน และก็เป็นฝ่ายเดินหน้าพยายามจะเอาประตูขึ้นนำให้ได้ และก็มาประสบความสำเร็จนาที เก้าสิบบวกสาม เดี๋ยวเป็นจังหวะที่บรูโน่ fernandes วางบอลยาวเข้ามาในกรอบเขตโทษ และก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดพยายามแต่งบอล หนึ่งถึงสอง จังหวะ ก่อนซัดด้วยซ้ายบอลไปฉนับโรแมงซาอิส เบียดเสาแรกเข้าไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นทั้งสองทีมไม่สามารถทำอะไรกันต่อได้ จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ปีศาจแดงเก็บเพิ่มอีก สาม แต้ม ขึ้นไปรั้งที่ สอง ตามจี้จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้น ส่วนทางจ่าฝูงลิเวอร์พูลจะมีโปรแกรมแข่งในคืนนี้ โดยจะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อาจจะไปแย่งตำแหน่งจ่าฝูงกันในศึกแดงเดือด วันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ หลังจบเกมโอเลกุน่าโซชาได้กล่าวชมลูกทีมที่สู้จนสามารถคว้า สาม แต้มได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และชี้การคว้า สาม แต้มแบบนี้ มันคืออัตลักษณ์ของสโมสรไปแล้ว โดยโอเลกุน่าโซชาให้สัมภาษณ์ว่า การคว้าชัยชนะในช่วงท้ายเกมแบบนี้ มันคือหนึ่งในเรื่องที่เราเคยยกขึ้นมาคุยประชุมกันในช่วงต้นฤดูกาล เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยได้คะแนนมากนักในช่วงท้ายเกม ซึ่งสโมสรของเราเคยขึ้นชื่อมาก่อนเรื่องการยิงประตูในช่วงท้ายเกมแบบนี้ ตอนนี้เราเริ่มได้คะแนนในช่วงท้ายเกมมาหลายนัดแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของสภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจด้วยแหละ ผมรู้สึกว่านักเตะของเราเริ่มจะทำได้ดีมากขึ้น ทีมของเรามีกลุ่มผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากๆ ทั้งสภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจในตอนนี้ เราผ่านการซ้อมที่ยากลำบากมามากมาย ผ่านการเล่นหลายเกม และพวกเขาก็ฟิตมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเมื่อคุณฟิต คุณก็ยิ่งทำได้ดีมากขึ้น เรื่องสภาพจิตใจก็เช่นกัน ตอนนี้ทำให้เห็นแล้วว่าเรามีความมั่นใจมากแค่ไหน และยิ่งการที่เราสามารถคว้า สาม แต้มได้ในช่วงท้ายเกมแบบนี้ มันก็จะยิ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเรามากขึ้น ผมยอมรับว่าในเกมวันนี้เราเล่นได้ไม่ค่อยดีเหมือนที่เราต้องการ แต่การที่เราสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ในเกมที่ยากแบบนี้ มันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยล่ะ และการที่เราสามารถคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้ ก็ถือเป็นชัยชนะครั้งแรกของผม ในการเจอกับวูฟแฮมตันในเกมลีกด้วย สำหรับเกมนี้เราอาจจะไม่ได้ยิงประตูมากมายเหมือนในเกมที่ผ่านๆมา แต่ส่วนตัวผมแล้วนี่ถือเป็นก้าวย่างสำคัญเลยนะ ที่เราเล่นไม่ดีแต่สามารถคว้าชัยชนะได้ ทางด้านมาคัส แรดฟอร์ดฮีโร่ในเกมนี้ก็ยอมรับว่าทีมทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ก็โชคดีแล้วล่ะที่สามารถคว้า สาม แต้มที่ต้องการได้ ซึ่งมาคัส แรดฟอร์ดได้ให้สัมภาษณ์ว่า ประตูที่ผมยิงได้ถือเป็นประตูตัดสินเกมอย่างแท้จริง บางทีมันอาจจะไม่สวยงามอะไรมากมายนัก แต่เราก็สามารถคว้าผลการแข่งขันที่เราต้องการได้ และก็ได้ สาม คะแนนพร้อมเดินหน้าลุยกันต่อไป วันนี้ถือเป็นเกมที่ยากมากนะ แต่มันก็เป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้แหละทว่าเราก็สามารถเอาตัวรอดได้ ผมรู้ว่าฟูลแบ็กของวูฟเป็นตะคริวในช่วงไม่กี่นาทีก่อน ทำให้ผมคิดว่าเมื่อได้บอลจะพยายามจี้เข้าใส่เขา และก็จะพยายามพลิกบอลให้เร็วที่สุด ดูว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายก็โชคดีแหละที่บอลมันฉลับและก็เข้าเป็นประตูไป เกมในวันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะที่มีความหมายอย่างมากสำหรับเรา เพราะว่าในเกมนัดก่อนกับเลสเตอร์ซิตี้เราค่อนข้างจะผิดหวังกันเล็กน้อย ที่เราทำได้แค่เสมอเท่านั้น แต่เกมนัดนี้ถือว่าเป็น สาม คะแนนที่เราพยายามและคว้ามันมาจนได้ และผมก็ไม่สนหรอกว่ามันจะเป็น สาม คะแนนที่เราได้มาอย่างยากลำบากเพียงใด ประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงเปิดบ้านเฉือนวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ ประเด็นที่หนึ่งปีศาจแดงคว้า สาม แต้มได้ในเกมที่เล่นไม่ดี ในเกมวันนี้ต้องยอมรับว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเจอกับวูฟแฮมตันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกที่โอกาสยิงน้อยกว่าฝั่งทีมเยือนด้วยซ้ำ ก่อนที่โอเลกุน่าโซชาจะแก้เกมได้ดีมากขึ้นในช่วงครึ่งหลัง และก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดที่มายิงประตูชัยได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ประเด็นที่สอง เฟอร์กี้ไทม์กลับมาทำงานอีกครั้ง ในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้า สาม แต้มได้ในช่วงท้ายเกมเป็นเกมที่สองแล้ว โดยเกมแรกถ้าใครยังจำได้ก็คือนัดที่เราบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน สาม ประตูต่อ สอง เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเกมนั้นเอดิสันคาวานี่เป็นผู้โหม่งทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สอง และในเกมวันนี้กับวูฟแฮมตัน เฟอร์กี้ไทม์ก็ทำงานอีกแล้ว เมื่อมาคัสแรดฟอร์ดจัดการยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที เก้าสิบบวกห้า พาทีมคว้า สาม แต้มสุดสำคัญได้สำเร็จ ประเด็นที่ สาม กล้าพูดเลยว่าปีศาจแดงลุ้นแชมป์เต็มตัว หลังจากชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันตอนนี้เรามีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้น ถึงแม้ว่าประตูได้เสียจะเป็นรองอยู่มากโขก็ตาม แต่ว่าการตามจี้ตูดมาติดๆแบบนี้ ทั้งที่ฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลเข้าขั้นย่ำแย่มากๆ มันก็บ่งบอกได้ว่าทีมตอนนี้มีความมั่นใจมากขึ้นแค่ไหน นักเตะในทีมหลายๆ คนตอนนี้มีความฟิตมากขึ้น และถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเกิดพลาดท่าแพ้นิวคาสเซิลในเกมคืนนี้ เกมต่อไปในช่วงวันที่ สอง มกราคมต้นปีหน้า ปีศาจแดงภายใต้การคุมทัพของโอเลกุน่าโซชา ก็มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนทันที หากว่าสามารถเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สำเร็จ มาต่อกันที่ประกาศผลสอบนักเตะปีศาจแดงเกมเฉือนวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ดาบิดเดเคอา เจ็ด คะแนน เกมนี้ถือเป็นคลีนชีทที่ สาม ของดาบิดเดเคอาในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และในนัดนี้กับวูฟแฮมตันเจ้าตัวก็ออกแรงเซฟไปถึง ห้า ครั้ง โดยเฉพาะจังหวะลอยปัดลูกโหม่งของโรแมงซาอิสในช่วงท้ายครึ่งแรก ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ อารอนวันบิซาก้า หก คะแนน อารอนวันบิซาก้าก็ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากในเกมรับ มีจังหวะสกัดบอลสวยๆให้เห็นบ้าง แต่ทว่าในด้านของเกมรุก เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถช่วยอะไรทีมได้เหมือนเดิม เอริกบายี่ แปด คะแนน ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆในเกมวันนี้สำหรับเอริกบายี่ อ่านทางบอลได้ดีมาก และโดยเฉพาะในช่วงท้ายครึ่งแรก มีจังหวะโชว์การตัดบอลสวยๆให้เห็น ซึ่งเป็นจังหวะที่วูฟแฮมตันทีมเยือนได้บอลสวนกลับมา โดยรวมแล้วเกมนี้เจ้าตัวตัดบอลได้มากถึง สี่ ครั้ง แฮร์รี่แม็กควาย เจ็ด คะแนน แฮร์รี่แม็กควายยังคงโดดเด่นในการสกัดลูกโด่งเหมือนเดิม เพราะว่าในเกมนี้เจ้าตัวสามารถเอาชนะในการดวลลูกกลางอากาศได้มากถึง ห้า ครั้ง และก็มีจังหวะวางบอลยาวสวยๆจากแดนหลังขึ้นหน้าให้เห็นด้วย อเล็กซ์เตลเลส หก คะแนน อเล็กซ์เตลเลสมีอาการบาดเจ็บ ทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งแรก แต่ทว่า สี่สิบห้า นาทีในช่วงครึ่งแรกของเจ้าตัวก็ถือว่าโดดเด่นไม่น้อยเลยทีเดียว มีจังหวะเติมเกมรุกทางกราบซ้ายอยู่หลายครั้ง แต่ทว่าวันนี้ลูกครอสของเจ้าตัวยังเปิดได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ พอป็อกบา หก คะแนน เกมนี้พอป็อกบาไม่ค่อยโดดเด่นมากนักในการคุมแดนกลาง แต่ในช่วงครึ่งหลังก็เกือบจะทำประตูได้จากลูกยิงไกล ที่ไปติดเซฟของรุยปาติซิโอซะก่อน เนมันยามาติช เจ็ด คะแนน วันนี้เนมันยามาติชค่อนข้างจะโดดเด่นมากในแดนกลาง ถึงแม้จะมีบ้างบางจังหวะที่ดูช้า แต่ก็สามารถช่วยเบรกการขึ้นเกมรุกของวูฟแฮมตันได้มากถึง สาม ครั้งในเกมวันนี้ บรูโน่ fernandes เจ็ด คะแนน วันนี้แม้ว่าบรูโน่ fernandes อาจจะไม่ได้มีฟอร์มที่ดีอะไรมากมายนัก แต่ก็ยังสามารถทำผลงานได้อย่างน่าพอใจ หลังจากสร้างโอกาสให้ทีมมากถึง สาม ครั้ง ซึ่งก็รวมจังหวะที่วางบอลยาวไปให้กับมาคัสแรดฟอร์ดในช่วงท้ายเกม จนท้ายสุดกลายเป็นประตูชัยของทีม เมสันกรีนวูด ห้า คะแนน เมสันกรีนวูดยังค้นหาฟอร์มเก่งไม่เจอในเกมวันนี้ และถ้าวันนี้ไม่มีจังหวะครอสไปให้กับบรูโน่ fernandes แปไปติดเซฟของรุยปาติซิโอ ก็แทบจะไม่มีจังหวะลุ้นของเจ้าตัวเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจเมสันกรีนวูดให้เร่งเค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ด้วยไว มาคัส แรดฟอร์ด เจ็ด คะแนน เกมนี้ต้องยอมรับว่าทั้งเกมมาคัส แรดฟอร์ดเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ทว่าจังหวะประตูชัยก็ต้องให้เครดิตเจ้าตัวอย่างมาก เพราะว่าวิ่งตามไปเก็บบอลจากลูกโยนยาวของบรูโน่ fernandes เกือบจะหลุดออกเส้นหลังไปแล้ว และพาบอลเข้ากลางมา ก่อนจะซัดด้วยซ้ายบอลไปฉลับโรแมงซาอิสกลายเป็นประตูชัยให้กับทีม เอดิสัน คาวานี่ หก คะแนน เกมนี้ไม่ใช่วันที่ดีนักของเจ้าตัว จูนกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แถมโอกาสในการจบสกอร์ก็น้อยมากอีกด้วย ตัวสำรอง ลุคชอ หก คะแนน ลุคชอลงสนามมาแทนอเล็กซ์ เตเลส และก็รับมือกับอาดามา ตาโอเร่ได้อย่างยอดเยี่ยมมาก แถมมีจังหวะเติมเกมรุกสวยๆอยู่หลายครั้งด้วย อองโตนี่มาซิยาน ห้า คะแนน เกมนี้มาซิยานลงมาเป็นตัวสำรองแทนเมสันกรีนวูด แต่ทว่าก็ยังไม่มีบทบาทเหมือนเดิม สกอตต์แม็กโทมิเน่ไม่มีคะแนนเพราะว่าลงมาช่วงท้ายเกมแล้ว หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม